ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจปลูกพริกไทยครับวันนี้โครงการพริกไทยเงินล้านครับซีลอนพีพีโดยหจก.ซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์ครับวันนี้ เอาใจแฟนเพจครับที่ติดตาม พริกไทยซีลอนพีพี มีหลายคนหลายเสียงหลายสายครับถามว่า เอ๊แปลงนายกทวินบ้านแก่ง เป็นยังไงบ้างนะที่เคยบอกว่า6 เดือนท่วมหลักนะครับ วันนี้นะครับ เราพามาเยี่ยมชม แปลงที่ท่านต้องการชมครับ นายกทวิน ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของสวนนะครับ นี่ครับท่านกำลังขมักเขม้นในการทำกิ่งครับครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เชียนโอ้โหดีใจมาก
ครับอันนี้คือ ท่านครับ
ที่มาเยี่ยม
เรียกรายงานตัวกับพี่น้องเราครับ
ครับผม นายกทวิน อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับก็ได้สนใจกับ ปลูกพริกไทยกับร่วมกับท่านอาจารย์วิเชียร
ครับ
มาเป็นระยะตั้งแต่วันนั้นน่ะมาถึงวันนี้ที่ปลูกเนี่ยก็คือปลูกเมื่อวันที่ 12 สิงหา
12 สิงหา
ถ้านับถึงวันนี้ก็น่าจะ ได้ประมาณ 9 เดือนกับ 20 วันแล้วอาจารย์
9 เดือน 20 วันหลายคนแฟนเพจ
ครับ
สนใจว่า เมื่อครั้งก่อนนายกเคยบอกว่าเอ๊ะ6 เดือนมันต้องท่วมหลักแล้วต้องออกฝักเลยมั้ง <laughs>
ครับ
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาฝนชุกมาก ทั่วทุกภาคนี่ฝนชุกหมดเลย ตายไปกันเยอะ เพราะว่าพริกไทยเราซีลอนพีพีนะครับเป็นพืช ใช้น้ำน้อย และชอบดินร่วนแปลงนี้ครับเป็นบทท้าพิสูจน์เป็นดินเหนียว
เป็นดินเหนียว
ดินเหนียวมากแต่มีวิธีการปรับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าตอนนี้นะครับ แปลงของนายกทวินท่าน ทำกิ่งพันธุ์ได้แล้วครับนี่ครับท่านครับ
ครับ เชิญฮะ
อันนี้9 เดือนเนาะ
9 เดือน 9 เดือนอาจารย์
ครับครับครับเราจะเห็นว่าข้างในครับสวยนะครับในการทำกิ่ง อันนี้คือนะครับ ที่พันธสัญญากันบอกว่า รายได้กันก้อนแรกเรา จะอยู่ที่กิ่งพันธุ์นะครับ วันนี้ท่านทำทั้งหมดได้กี่กิ่งครับ
หลักหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก70-80 ตุ้มเลยฮะ
80 ตุ้ม
70-80 ตุ้มแต่ว่ามันยังไม่หมดนะเพราะมันต้องค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆรอบแรกอาจจะได้ประมาณนี้ฮะ
ทั้งหมดครับ ไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่น
แต่เราเชื่อว่าหลักหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เกือบประมาณ200 ตุ้มนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ที่ทำไปแล้วประมาณกี่ตุ้มครับเนี่ย
ตอนนี้ทำไปแล้วนะก็ประมาณ 4,000 กว่าตุ้มเลยฮะอาจารย์
4,000 กว่า
ครับ
4,000 กว่าตุ้ม
ครับ
คูณ50 บาท
โอ้คือเกินทุนที่ลงไปแล้วเกินทุนที่ลงไปแล้วครับ
เกินทุนที่ลงนะครับ อันนี้คือที่เราบอกว่าก้อนแรกครับกำลังจะได้แล้วรอเวลาเพียงเดือนกว่าๆนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าบางก็มีบางหลุมนะครับวันนี้
ครับ
หลังจากฝนชุก
หลังจากฝนชุกเนี่ยที่จริงไอ้ตรงไร่ผมเนี่ยมันส่วนมากนครสวรรค์ก็น่าจะเป็นพวกดินเหนียวฮะอาจารย์
ครับดินเหนียวครับ
ดินเหนียว
แปลงนี้ผมจำได้มันเหนียวมากผมเดินมันติดรองเท้ามันกระเบิดเลย
ครับ ก็ทำตามหลักการที่อาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นดินเหนียวก็ทำดินให้มันฟูก่อนแล้วก็เพื่อเอาดินร่วนมาใส่แล้วทำเป็นโนนสูงๆให้น้ำมันไหลผ่านไปได้ก็แต่บางต้นก็เราทำเองไม่ได้เนาะอาจารย์ก็อาศัยลูกน้องบางทีลูกน้องก็คงจะไม่ละเอียดมากเท่าที่เหมือนที่อาจารย์คุยครับ
ครับเป็นการแลกเปลี่ยนดินกัน ครับ ครับ ครับทีนี้
ก็
มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับว่ามันก็ต้องมีตายมั่งนะครับแต่การทำพริกไทยเนี่ย มันมีปัจจัยหลายมูลเหตุว่าตั้งแต่ดิน น้ำอากาศ
ครับ
รวมทั้งการบริหารจัดการแปลง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดเลยทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสนใจขนาดไหนนะครับทีนี้แปลงเนี้ยที่จริงหินมากเลยเหนียวมากผมคิดว่าจะไม่รอดตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ครับวันนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าถ้าหากเราสนใจจริงๆเนาะ
ครับต้องดูแลจริงฮะอาจารย์ว่า
ครับ
เช้าเย็นเนี่ยเราต้องถึงเพราะ คนที่ทำพริกไทยเนี่ยผมก็เชื่อว่า ถ้าจนเกินไปก็ไม่น่าทำได้เพราะต้นทุนมันสูงใช่ไหมฮะก็คงปันคนปานกลางฮะแล้วก็มีเวลากับเขาไม่ใช่คอยดินฟ้าอากาศต้องฝนตก ถึงจะได้น้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลเขาตลอดครับผมก็ดูแลเขาเป็นพิเศษก็มีตายฮะมีตายอยู่ประมาณสัก
ไม่ตาย สามกว่า
ผมปลูกไปประมาณสักเกือบ400หลักฮะอาจารย์แต่ที่ตายจริงๆก็น่าอยู่แค่ประมาณสัก5หลักเท่านั้นเอง
คาดว่าจะเกิดจากฝนชุกช่วงที่ผ่านมา
ฝนชุกมากฮะน้ำมันก็คงระบายไม่ทัน
สำหรับสถานการณ์ดินมันเหนียวข้างล่างเดี๋ยวดูแปลงครับดูครับ
ครับ
ทีนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าก็คือ มันก็ต้องใช้ทุนส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าที่เราทำมาส่วนใหญ่เนี่ย มาถึงช่วงทำกิ่งพันธุ์เนี่ยคือเรื่องการลงทุนเราเห็นแล้วว่าเราจะได้ทุนคืนแน่นอน ทีนี้
ได้แน่นอนฮะอาจารย์เรื่องทุนเนี่ยเฉพาะตัวนี้เนี่ยผมทำไปประมาณ 4,000 กิ่งเนี่ยแต่ที่จริงอะมันน่าจะเป็นหมื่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 นตุ้มฮะ
ครับ
แค่ 4,000 เนี่ยถ้าคูณได้50 บาทผมก็ล่อไปตั้ง 7-8 แสนละผมลงทุนไปไม่ถึง
ครับ
400,000
ครับ
ในตอนหนึ่งไร่ครับอาจารย์ครับ
ก็ทีนี้อันนี้คือ รายได้ข้อแรกของเรา
ข้อแรกของเราครับ
ข้อแรกเองครับ หลังจากที่เราตัดตุ้มไปแล้วครับเราจะมีการ ขยายใบ แล้วก็ดึงดอก
ครับ
นั่นคือบทพิสูจน์ขั้นต่อไปว่าเราจะมีรายได้กันทั้งปี ทีนี้ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับ เรามีดินพิเศษ
ครับ
ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นแปลงดินเหนียว หากถ้ามีการทำดินพิเศษนี้รอดยากมาก พริกไทยเป็นพืชที่ใช้น้อยพริกไทยเป็นพืชป่านะครับเป็นไม้ป่า ที่จริงมันจะขึ้นอยู่ตามป่าตามต้นไม้โบราณ
ครับ ครับ
แต่เราเอามาเป็น พืชสวนหรือพืชไร่ โดยเอามาดัดแปลงวิถีชีวิตเขาเอามาลงเป็นหลักเป็นกลุ่มเป็นระบบของมัน แต่เขาใช้น้ำน้อยอยู่แล้ว แต่เรามาอยู่ ข้างล่างก็เลยต้องมีการดัดแปลง
ครับ
หลักการของเขาให้อยู่กับพวกเราได้ ก็เลยต้องรู้จัก แล้วก็รู้จริง แล้วก็รู้วงจรเขาหน่อยหนึ่งนะครับโอเคเนาะ
ตอนนี้มันก็กำลัง บางต้นกำลังออกช่อเยอะเลยฮะแต่ผมยังไม่อยากให้ออกฮะอาจารย์ผมอยากจะให้ได้ไหลได้ตุ้มมันให้ออกรากให้แรงก่อน
ครับ
เพื่อเวลาเราจะนำไปให้กับเกษตรคนอื่นเนี่ย
ครับ
เขาจะได้ความสุขที่ว่าเขาปลูกแล้วมันก็เป็นได้เลย
ครับ
ตามหลักวิชาการของอาจารย์ผมก็ทำตามหลักนั้นโดยตลอด
ครับก็คือหลักเกณฑ์ที่ว่าจะต้องแก่เลย
ครับ
สีสันต้องได้แล้วต้องได้5 ปลอกขึ้น
ครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องคือว่าพริกไทยเนี่ยนะครับถ้าหากเรายังมีไหลอยู่นะ เรายังไม่ห่วงเม็ด
ครับ
ถ้าเราจะเอาเม็ดพร้อมไม่ยาวนะครับแล้วก็ไม่ดกด้วยเพราะว่า สองอย่าง ออกพร้อมกันได้แต่ จะปานกลางไม่ถึงก็ดี ทีนี้ครับอีกประมาณ2 เดือนเนาะเต็มที่2 เดือน
อีก2 เดือนน่าจะได้น่าจะตัดออกอะ
ครับ ครับ ตัดสักรุ่นหนึ่งแล้วเราจะมาดึงดอกกัน
ครับ
นะครับ
ถ้าตัดแล้วอีก2 เดือนเดี๋ยวเราจะมาให้ถ่ายดูใหม่ว่า
ครับ
ของเราจะออกดอก
ครับ
ประมาณไหน
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูสักหลักสองหลัก
ครับ
อันนี้
มันจะมี เป็นตุ้มเขียวๆด้วยฮะอาจารย์ ตุ้มเขียวๆอันนี้เราก็คุยได้เลยว่าตุ้มเขียวเนี่ย
โอ้นี่เนาะ
โอ้ทางหลังอาจารย์ก็เยอะนะตุ้ม
ครับ
ที่ผูกตุ้มเขียวไว้เนี่ยเพื่อต้องการการเวลาตัด
ครับ
เราจะได้รู้ว่าตุ้มไหนสีแดงทำเมื่อวันที่เท่าไหร่
ครับ
สีเขียวเมื่อวันที่เท่าไหร่
ครับเป็นการทำรุ่น
ก็ตามที่อาจารย์บอกอะครับ ไม่งั้นมันก็จะตัดกันมั่วไป
ครับ เราจะเห็นได้ว่าที่นี่มีต่อไปอาจจะมีสีส้มสีเหลือง
ครับ
คือทำทั้งปี
ครับ
คือ ถ้าเราจะเอากิ่งนะครับ บางคนปลูกเพื่อหวังเอากิ่งก็ได้ครับ แต่ถ้าเราต้องการฝักด้วยก็ได้เรามีวิธีให้ทำแล้วแต่ท่านจะเอาแบบไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอยู่ในระบบของเราแล้ว เรารู้ทุกขั้นตอน รู้วงจรของมันนะครับ ทีนี้ก็อยากจะให้พี่วินเนี่ยฝากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรที่ มีทุนน้อยหรือมีทุนมากแต่อยากจะลงทุนเรื่องพริกไทย ท่านมีอะไรที่จะปรารภหรือบอกกันเขาได้บ้างครับ
ก็ฝาก เกษตรกรที่สนใจเรื่องอยากปลูกพริกไทยพันธุ์ซีลอนพีพีเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านอาจารย์วิเชียรเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมากับ พา กลุ่มเกษตรกรเนี่ยมาหลายร้อยแปลงนะฮะแล้วทุกแปลงก็มีผลสำเร็จหมด
ครับ
ผมอยากมีผลสำเร็จเหมือนเขานะฮะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเรากำลังทำไหลเนี่ยเราก็คงไม่อยากให้ไปออกเม็ด
ครับ
เพราะมันออกเม็ดก็ได้ที่อาจารย์ว่าเนี่ยแต่ว่าต้นมันจะโทรม
ครับใช่ครับ
เราต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
ครับ
ปุ๋ยที่เราจะใช้ตามที่อาจารย์แนะนำเนี่ย เราก็จะลดต้นทุนตัวนั้น
ครับ
เพื่อเอาไหลมันก่อนเอาตุ้มมันก่อน
ครับ ครับ
พอตุ้มมันออกแล้วผมกับอาจารย์บอกว่าอีก2 เดือนเนี่ย มาดูแปลงนี้กันใหม่
ครับ
ว่าของผมจะออกดอกขนาดไหน
ครับ
นะครับก็ฝากเกษตรกรที่สนใจ
นะครับ
อยากจะปลูกอยากจะทำก็ติดต่อท่านอาจารย์วิเชียรฮะให้ท่านไปดูเรื่องดินก่อน
ครับ
เรื่องสภาพดินสภาพพื้นที่ต้องวางหมากกลไกอย่างไร
ครับครับ
ระบบทำน้ำทำอะไรเนี่ยถ้าเราไปลองผิดลองถูกมันเสียหาย
ใช่
แต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนของอาจารย์วิเชียรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคน ได้ประโยชน์จากมันเยอะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนเพจที่สนใจเรื่องพริกไทยครับก็หากท่านจะสนใจที่ดูแปลงก็ติดต่อได้ตรงที่ท่านบอกที่บอกเบอร์ตัว
ครับก็ผมนายถวิลมาสง่าอดีตผู้ใหญ่บ้านและอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์โทรของผมนะครับ 089 9 960 1053 ครับ
ครับหรือหากท่านสนใจว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมจะปลูกได้ไหมครับอาจารย์ก็ ลองติดต่อผมดูครับหจก.ซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์อาจารย์วิเชียรครับ พร้อมที่จะ นำพาพร้อมที่จะดูแลทุกแปลงหากท่านถูกเข้ามาถูกต้องตามกระบวนการของเราครับ ซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์ครับ จังหวัดอำเภอสะเด็ดจังหวัดพิจิตรครับเบอร์โทรศัพท์ครับ086ครับ355 4037ครับยินดีรับใช้สังคมแล้วก็พาสังคม มีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในการเกษตรที่ เกษตรแบบพอเพียงแล้วก็ปลอดสารปลอดมลพิษนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีขึ้นหน่อยนะ ก็ถือว่าได้ผลเยอะแล้ว
ก็ปลูกโยงไว้ขัวกันนี่นะตามที่อาจารย์ว่า ก็โอเค
ตรงนี้เข้าเราจะตรงนี้ระบายดิน
อ๋อนี่ระบายเราก็ต้องเอาจอบเข้าไปแต่น้ำมันไหลลงนะ